การเป็นโรคอะไรต่างๆก็ตามล้วนแล้วแต่บั่นทอนความสุขทั้งสภาพร่างกายและจิตใจค่ะแต่เมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ควรที่จะเผชิญกับภัยร้ายอย่างถูกวิธีด้วยการมีโภชนาการที่ดีทรงคุณค่าเท่านี้ก็จะสามารถป้องกันและปราศจากโรคต่างๆได้ค่ะซึ่งคุณสุมิตาสาวงศ์ก็เป็นบุคคลอีกหนึ่งท่านค่ะที่สามารถจัดการกับภัยร้ายนั้นได้ไวรัสตับอักเสบ B ด้วยการเข้าโปรแกรมกับผลิตภัณฑ์ดีฟมารินเวย์จนอาการดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนั้นทราบว่าตัวเองป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยได้อย่างไรคะ
อืมก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะคือน้องชายพี่ป่วยหนักมากเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งตับแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคนี้ แล้วห่างกันอีกไม่นานประมาณปีหนึ่งน้องชายพี่คนเล็กก็ มาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับเหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนี้คุณหมอก็เลยมีประวัติของครอบครัวพี่ไว้คุณหมอก็เลยแนะนำพี่ว่าพี่น่าจะมาตรวจดูนะเพราะว่าถ้ารู้เร็วเนี่ยก็จะได้รีบรักษา พี่ก็เลยไปเข้ารับการตรวจแล้วผลการตรวจออกมาก็คือพี่ก็เป็นไวรัสตับอักเสบ
อืม
B
ค่ะ
และตอนนั้นก็ตับของพี่มันก็เริ่มอักเสบแล้วด้วยและสาเหตุที่พี่เป็นหมอก็บอกเลยว่ามันมาจาก ที่การที่เราทานอะไรไม่เลือก กินของหมักของดองของปิ้งย่างของทอดอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอาหารโปรดของเราคุณหมอก็จะสั่งงดไปเลย
ค่ะแล้วเนี่ยพอทราบอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะคะคุณสุมิตาเนี่ยทำอย่างไรคะ ได้ปรึกษาใครไหม
คือ อืมก็คือตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกค่ะเครียดมากเอาแต่เศร้าไม่พูดไม่คุยกับใครเลยขนาดลางานมานอนร้องไห้อยู่กับบ้านเป็นอาทิตย์เลย
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกกับตัวเองว่า รายต่อไปของครอบครัวเนี่ยคงเป็นเราแน่นอนเลยอะไรเงี้ยแต่พอพี่มีสติขึ้นมาได้บ้างพี่ก็ไปปรึกษาพี่คนนึงที่พี่รู้จัก
ค่ะ
พี่เขาก็แนะนำให้ทานเวย์โปรตีนนะคะพอเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะไปเพิ่มภูมิต้านทานมันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเพราะคนเป็นโรคต่างๆเนี่ยเขามาเข้า ทานผลิตภัณฑ์ดีฟมารินเวย์เนี่ยแล้วเขาก็สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นขอให้พี่เนี่ยมั่นใจในอาหารเนี่ยได้เลย
ค่ะเมื่อเขาแนะนำแบบนั้นแล้วเนี่ยคุณสุมิตาทำตามไหมคะ
ก็พี่ก็ทำตามค่ะเพราะพี่เนี่ยอยากหายอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงพี่ก็เลยทานวันละสามซองเสริมกับอาหารปกติแล้วก็ยังทำตามที่คุณหมอแนะนำก็คือไม่เครียดไม่นอนดึกแล้วก็งดกินอาหารที่เป็นของทอดของหมักของดองของปิ้งย่างของลมควันทั้งหลายแหละอาหารแทบทุกอย่างเนี่ยพี่จะต้องเลือกทานซึ่งมันยุ่งยากมากดีนะที่มีดีฟมารินเวย์ไม่อย่างนั้นน่ะพี่ก็คงจะเหี่ยวแล้วก็โทรม เพราะอะไรพี่ก็ทานไม่ได้แต่ดีฟมารินเวย์เนี่ยทานสะดวกแล้วก็อร่อยมากและได้สารอาหารที่ครบคุณค่าด้วยและที่สำคัญเนี่ยไม่แพงเมื่อเทียบเท่ากับอาหารปกติ
ค่ะและหลังจากทานดิฟมารินเวย์แล้วเนี่ยได้กลับไปตรวจอีกไหมคะ
ไปค่ะพี่ก็กลับไปตรวจอีกทุกหกเดือนเพราะว่าคุณหมอจะนัดตรวจกับพี่เลยทุกหกเดือนพี่ต้องไปตรวจและช่วงสามเดือนแรกที่พี่ทานดีฟมารินเวย์เนี่ยพี่ก็ลองกลับไปตรวจกับคุณหมออีกทีหนึ่งเพราะว่าอาการน้ำมูกไหลตอนเช้าๆที่พี่เป็นอยู่เพราะว่าพี่เป็นภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดเนี่ยมันหายไป อยากจะบอกเลยนะคะว่าผลของการตรวจออกมาเนี่ยคุณหมอบอกว่าค่าการอักเสบของตับพี่เนี่ยไม่มีเลยตอนนั้นน่ะพี่ดีใจมากๆมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากเพราะพี่ไม่คิดว่ามันจะหายไปได้เพราะแค่สามเดือนเนี่ยที่เราปรับเปลี่ยนโภชนาการที่รับสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้รับสิ่งดีๆอะไรกลับมาพี่เนี่ยตัดสินใจไม่ผิดจริงๆที่พี่ทานดิฟมารินเวย์
ค่ะใช่เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนาะเครียดจากโรคร้าย่พอแบบเราทราบว่าเราหายดีทุกอย่างมันมีความสุขหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันเนี้ยตอนนี้เนี่ยคุณสุมิตายังทานอยู่ไหมคะ
ทานอยู่ค่ะแล้วก็จะทานต่อไปเรื่อยๆเพราะพี่คิดว่าเวลาเราป่วยเนี่ยทุกอย่างมันจะดูแย่ไปหมดงานก็เสียจิตใจก็ท้อแท้ร่างกายอ่อนเพลียซึมไม่อยากจะทำอะไรเลยอยากจะนอนอย่างเดียวแต่เมื่อเราหายแล้วเราก็ต้องไม่ละทิ้งการดูแลร่างกายของเราให้มีสุขภาพที่แข็งแรงพี่จะไม่ยอมกลับมาเป็นโรคอีกแล้วค่ะ
อืม โอ้โหมีความคิดที่เด็ดเดี่ยวขนาดนี้เนี่ยต้องแบบว่าดีใจด้วยจริงๆนะคะที่อยากจะหนีห่างจากโรคต่างๆขนาดนี้นะคะอยากให้คุณสุมิตาเนี่ยช่วยแนะนำสำหรับผู้ที่ยังมีพฤติกรรมการทานอาหารที่ไม่มีคุณภาพค่ะก็ควรแก้อย่างไรดีคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็ให้ดูตัวอย่างจากพี่นะคะการเป็นโรคต่างๆเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้จากพันธุกรรมแต่เมื่อเราเนี่ย มีการดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีเสริมภูมิต้านทานต้านโรคเราก็สามารถที่จะไม่เป็นโรคได้แต่สาเหตุหลักที่คนปัจจุบันเนี้ยเป็นโรคพี่มั่นใจเลยค่ะว่ามาจากการที่กินอาหารที่บั่นทอนสุขภาพทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดโรค และทำไมล่ะคะเราจะต้องทำร้ายตัวเอง เพราะในเมื่อเรามีทางเลือกที่ดีกว่า
ค่ะและนี่ก็คือทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Deep Marine Way ค่ะที่ทรงคุณค่าครบถ้วนสมดุลหลากหลายอร่อยสะดวกและประหยัดค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคต่างๆตลอดไปค่ะและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุมิตามากเลย
ค่ะ
กับข้อมูลดีๆนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันสุธาทิพย์จูเทศและคุณสุมิตาสาวงศ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ